นายแพทย์สลักธรรมโตจิราการนะครับ วันนี้นะครับก็รับหน้าที่มาจัดรายการแทนคุณพ่อนายแพทย์เหวงโตจิราการนะครับ ซึ่งท่านปกติก็จะได้จัดรายการนะครับ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านนะทาง Facebook Live เกือบทุกวันเลยนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่เราคงจะได้ทราบข่าวร้ายกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับว่า ท่านต้องเผชิญกับ คดี นะครับ หน้าบ้านพลเอกเปรมนะครับ ซึ่งศาลก็พิพากษา ยืนนะครับตามศาลชั้นอุทธรณ์นะครับ ที่ได้จำคุกรวมทั้งหมดนะครับ2 ปี 8 เดือนร่วมกับแกนนำท่านอื่นนะครับ ประกอบด้วยคุณนพรุต นะครับ คุณวีรการนะครับ คุณณัฐวุฒิ และก็คุณวิภูแถลงด้วยนะครับ ซึ่ง เราก็หวังว่านะครับ จะได้มีการลดโทษลดทัณฑ์เนี่ยตามลำดับ แล้วก็หวังว่าท่านทั้งหมดเนี่ย จะได้รับอิสรภาพนะครับ เร็วขึ้นกว่าระยะเวลาที่ศาลพิพากษาเอาไว้2 ปี 8 เดือน นะครับ ซึ่งก็เป็นระยะเวลาที่นานนะครับสำหรับการเรียกร้องทางการเมือง นะครับ แล้วก็ ในระหว่างนี้เนี่ยทางครอบครัวของทุกคนเนี่ย ก็ได้รับกำลังใจนะครับ ทั้งจากการบอกเล่าทางวาจาโดยตรง นะครับ จากการมาพบปะกัน นะครับ จากการ พูดคุยโทรศัพท์นะครับ แล้วก็การส่งข้อความมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่ง ผมนะครับในฐานะ ที่เป็นสมาชิกครอบครัวคนหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีหลายท่านนะครับที่ได้ เข้ามาสอบถาม นะครับ ว่าทาง จะสามารถที่จะเยี่ยมได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งว่านะครับ คือทางราชทัณฑ์ได้แจ้งกับทางครอบครัว นะครับ ของแกนนำทุกคนนะครับว่า ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด นะครับ ทางเรือนจำเนี่ยก็เลยมีการกำหนดมาตรการว่าผู้ที่เข้าไปในเรือนจำใหม่ นะครับ จะต้องไปถูกกักตัวแยกอยู่ในแดนต่างหากนะครับ ที่ ไม่ให้ใครมาเยี่ยมเนี่ย ยกเว้นทนายเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ย 14 วัน นะครับ ซึ่งถ้าออกไปข้างนอกใหม่อีกครั้งหนึ่งอย่างเช่นไปศาลก็อาจจะต้องกลับเข้ามากักใหม่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในสภาวะที่การระบาดในประเทศไทยของโรคโควิดเนี่ย 19 เนี่ยไม่ได้หนักหนาเหมือนกับในต่างประเทศแล้วเนี่ยผมคิดว่าทางราชทัณฑ์เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาทบทวนมาตรการนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยทางราชทัณฑ์เนี่ยก็ยังยืนยันที่จะใช้มาตรการนี้ นะครับ ก็คือการ ที่ ว่าเนี่ยจะต้อง กักตัว 14 วันเวลาออกไปข้างนอกทุกครั้ง นะครับส่วนการเยี่ยมหลังจากนี้ 14 วันหลังจากนี้เนี่ยครับ ก็คงที่จะต้องมา ดูเรื่องระเบียบใหม่นะครับซึ่งเท่าที่ผมทราบมาเนี่ย ระเบียบนะครับในการเข้าเยี่ยมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ หนักหนานะครับกว่าเมื่อ ตอนปี 2553 นะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางคุณ หมอเหวงนะครับแล้วก็แกนนำท่านอื่นๆเนี่ยก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะครับประมาณ 9 เดือน นะครับในตอนนั้นเนี่ย ก็เรียกว่ามี โอกาสเนี่ยให้กับท่านผู้ชมทางที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยสามารถที่จะเข้าเยี่ยมได้ค่อนข้างที่จะมีอิสระมากกว่าในปัจจุบันนี้นะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับ ทาง ผมนะครับก็อาจจะได้มานำเรียนนะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ ฟังนะครับว่ามันมีระเบียบอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ใน ช่วงเวลาต่อไปนะครับแล้วก็ในระหว่างนี้นะครับก็คือในวันจันทร์นี้เนี่ยทางทนายนะครับของแกนนำนะครับก็จะเข้าไปเยี่ยมแกนนำนะครับเพราะว่าทางราชทัณฑ์เนี่ยเขาแจ้งมาว่าทางทนายเนี่ยยังมีสิทธิ์เยี่ยมได้ใน ถึงแม้ว่าญาติแล้วก็ผู้คนอื่นๆเนี่ยจะเยี่ยมไม่ได้ก็ตามนะครับในช่วงระหว่างของการกักตัวโควิดนี้ นะครับก็ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะครับต้องการที่จะฝากกำลังใจนะครับก็ สามารถที่จะฝากกำลังใจไปถึงคุณหมอเหวง นะครับแล้วก็ถึงแกนนำท่านอื่นๆนะครับโดยอาจจะเขียนมา ทางเพจนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เราอาจจะได้คัดเลือกนะครับแล้วก็ได้ แจ้งกับทีมทนาย นะครับแล้วก็ให้ทีมทนายเนี่ยได้ไปบอกเล่าให้ แกนนำที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยทราบว่าประชาชนที่อยู่ภายนอกนะครับเขาต้องการที่จะให้กำลังใจเนี่ยมากเพียงไหนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ผมก็คงมาบอกเล่าเรื่องราว เพียงเท่านี้ก่อนนะครับส่วนในวันต่อๆไปนะครับถ้าผมมีโอกาสนะครับผมก็อาจจะจัด Facebook Live นะครับ ผ่านทาง ช่องของ คุณพ่อนะครับก็คือของนายแพทย์เหวง โตจิราการนะครับแล้วก็อาจจะผ่านทาง Facebook Live ของผมเองด้วยทางช่อง Facebook ของผมเองด้วยนะครับเพื่อที่จะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับเหมือนกับที่คุณพ่อเนี่ยได้เคยมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมนะครับของ ทาง Facebook Live ของคุณพ่อนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ได้ติดตาม Facebook Live ของคุณพ่อ มาตลอดก่อนหน้านี้แล้วก็ได้ให้กำลังใจในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้นะครับผมก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ